สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมา ทดลองเล่นเกมบอร์ดเกมหมากล้อมนะครับ ชื่อเกม Wulu นะครับ Wulu ในภาษาจีนเนี่ยแปลว่านกสีดำกับนกสีขาวนะครับ ก็เป็นการเป็นตัวแทนของหมากดำกับหมากขาวเนี่ย มาสู้กันนะครับ เราจะเดินหมากเนี่ยโดยใช้การ์ดนะครับ เราก็จะมีการ์ดในแต่ละแบบเนี่ยที่ไม่ซ้ำกันนะครับ ในอุปกรณ์ภายในกล่องเนี่ยก็จะมีการ์ด2สีนะครับ มี rack นะครับสำหรับวางการ์ด มีกระดานเม็ดหมากนะครับ แล้วก็พลังงานนะครับ ซึ่งสามารถเล่นได้ 3 แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยเราจะเล่นกันโดยที่ว่าเราจะเปิดการ์ดแล้วก็เดินตาม shape ง่ายๆ แบบแรกก่อนนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่นแบบแรกแล้วกันครับ
ครับ
นะครับ เดี๋ยวขอเล่นกับฮูอูก่อนนะครับ
ได้เลยครับผม
เดินนี่นะ
อ่า
ครับ ตามมานะครับ ก็เดินนี่แล้วกันนะครับ
เราก็สามารถเลือกวางตรงไหนได้เลยใช่ไหมครับคุณแอลอ่า
ใช่ครับใช่ใช่ ครับ
อ่า จริงๆเนี่ยการ์ดเนี่ยมีแบบธรรมดาแล้วมีแบบพิเศษด้วยงั้นผมเลือกเดินตรงนี้ดีกว่า
ครับ ถือว่าเดินดีนะครับรู้มือครูอูอยู่
อ่า อ่า
นั่นเดินดี นี่ ปักเสือ
ปากเสือเอา
ปักเสือ
ทำยังไงดี
ขออัตลิ1เม็ดนี้แล้วกันนะครับอัตลิ
เอ้ยยา มาละ
อัตลิก็คือจะกินละ
อ่าใช่ครับ
ครับ
โอ้โหได้เชื่อมพอดีเลยครับ
โอ้โห
อ่าเดินกระโดดสองนี่ครับเป็นรูปร่างกระโดดสองครับ
เชื่อม ชึบกระโดด2ด้วย
อ่า
กระโดด2ด้วย ตอนนี้ก็ขอเป็นแบบว่า เพิ่มลมหายใจเม็ดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ทำให้คอนเน็กกันด้วยนะครับ
อ่าโอเคครับ
แล้วก็คลองพื้นที่ชิ้นนี้ไว้
ดีเลย มัน โอ้โห มีการนี้ออกมา อ่าผมขออย่างนี้ก่อน อ่าตัด
เล่นแรงนะครับเนี่ยเล่นแรงเล่นแรงเล่นแรงเกินไปไหมนี่
เล่นแรงครับเล่นแรงเล่นแรง เอ้ยไม่มีฮะโอ้โหตายละ
โอ้โห ยัง
ทำยังไงดีเนี่ย
<laughs> ทำไงดีอ่ะกินไม่ได้
อ้าวกินไม่ได้
ขอพื้นที่ตรงนี้แล้วกัน
ไอ้ยะขอเยอะไปละ
นะครับ1 2 3ขอพื้นที่ตรงนี้
อ่า ไอ้ยะมีตาม้า ผมเชื่อมก่อน
โอ้ย
แล้วก็อาตาลีด้วย
เจ็บปะเนี่ยเจ็บปะเนี่ย
อืม
ขอตรงนี้รอดสร้างพื้นที่หน่อย
อืม ไม่มีทาง
เอาละเอาละ
เอา
เอาละ ขอรอดแบบนี้ก็ได้ <laughs> วิ่งกลับมาเชื่อมกัน
โอ้โห ตายแล้วผมก็กระโดดไงอ่าไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีกระโดดอะกระโดดหมดแล้ว กระโดด2ก็ได้
กระโดดเกินไปนิดนึงแต่เอาครับเอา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 ก่อนเอาก่อน
<laughs> แต่เอานะ เราก็ต้องพยายามเอาเพื่อนกลับบ้านเนาะ
อ่า
ต่อ3มีอีกอันหนึ่งไหมอ่ะไม่มีใช่ไหมมีแค่อันเดียว
ไม่มีนะเหมือนไม่มีใช่ครับ
ชึบต่อ2 ก็ยังได้ต่อ2ก็ถือว่า
อ้าวต่อสอง
happy นะครับ happy ชึบ
อ่า
เชื่อมกัน
ผมของนี้ก่อน
โอ้โห
โอ้โหเอาหมดเอาเต็มกินเต็ม
เอาเต็มเราต้องป้องกันแล้วนะครับลองป้องกันแล้ว
อ่า หรือว่าอยากได้ทะแยงฮะ
ขอแบบ กระโดดสองกระโดดสองแล้วกันในเคสนี้ขอกระโดดสองดีกว่า
กระโดดสอง เหมือนจะกินไม่ได้นะครับ อ่าเพราะว่าเราต้องเดินให้ครบทุกเม็ดใช่ไหมครับคุณแอล
กินไม่ได้กินไม่ได้ ใช่ครับใช่ต้องเดินให้ครบทุกเม็ด
อ่า
ถ้าอย่างเงี้ยเราเดินตึ๊บตึ๊บเนี่ยมันจะติด2เม็ดนี้อยู่
อ่าใช่
นะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเบนเข็มมากั้นพื้นที่ชิ้นนี้แทนนะครับ1 2 3และ4
โอ้โห
อย่างนี้นะครับ
เหมือนจะเป็นสองเกินสองห้องแล้วผมทำไงดีผมต้องหา safe safe กินดีกว่า
กินไหมอ่ะ
อ่าก็ดีครับกิน
กิน
กินไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วผมก็เชื่อม อ่า
ชึบ ตามมา
อืม
โอ้ยทำยังไงดีหนอ
เชื่อมไหมฮะเชื่อมเชื่อมเชื่อม
<laughs> ใจเย็นๆ
<laughs> อ่าเผื่อผมได้ตรงนี้นะ อ่า
เดินนี้ก็ได้ชึบชึบ
โอ้โห
ตามมาปิดบ้านปิดบ้าน
ติดบ้านจริงครับ
ธรรมดา
ปากเสือ
หนักกว่าปากเสืออีก <laughs> อ่าหนักกว่าปากเสืออีก
หนักกว่าปากเสืออีกเอาละ เอาละ ผมขอก่อนละกันลมหัวใจผมเยอะไม่มีหรอก
โอ้โห ตายแล้ว
อ่าไม่มีการอย่างนี้หรอก
นี่มีครับมี
เอ้ย
ก็เป็นตาไม้ใหญ่ใช่ไหมพอดีเป๊ะเลยอาตาลีอาตาลี
อ่าโอ้โหอาตาลี ผมขอทะแยงหน่อยไม่ก็กระโดดสองแล้วกัน
กระโดดหนึ่งไปก่อนกระโดดหนึ่งไปก่อนกระโดดหนึ่งไปก่อน
ขาดไปนิดนึง กระโดดหนึ่งไปก่อนนั้นทำไงดี
กระโดดหนึ่งไปก่อน
โอ้อย่างนี้ยากเลยผม เล่นนี่ก่อน
กิน โอเค ปึ๊บที่นี่นะครับ
อืม
เราจะป้องกันเม็ดนี้ไหมหรือจะกินก่อนดีนะครับ เออ ครูแอลอยากให้ครูอู๋มีโอกาสสู้ไง
อ่า
นะเพราะฉะนั้นครูแอลจะกินก่อนครูแอลจะเดินต่อ2เม็ดนะกิน1เม็ดก่อน
อ๋อขอบคุณครับ อ่า
อีกเม็ดหนึ่งก็จะเดินกระโดดใช่ไหมครับกระโดดกินเม็ดนี้แทน
อ่ากินไปนี้ นี้ผมก็กินกลับไม่ได้สิเพราะว่ามันเป็นโค้อ่า
เป็นโค้ อยู่ต้องเดินเม็ดอื่นก่อนทีนึง่นะครับ
ใช โอเคครับ อุ้ยกระโดดหนึ่งเหมือนจะยังไม่มาครับ
ไม่ มาไม่มา
ยังไม่มายังไม่มา
<laughs> ยังไม่มา
หายไปนานเลย
ยังไม่มา
เชื่อมก่อนเชื่อมก่อนแล้วก็วันนี้แล้วก็กระโดด
ต้องถอยแล้วอันนี้โดดหนึ่งใช่
โดดตรงนี้ น่าเกือบผิดกฎแล้วครับ
ชึบ
ตาช้าง
กินได้ไหม <laughs> กินครูอู่ได้ไหมกินแล้วติดเม็ดนี้ไม่ได้โอ้ไม่ได้
กินติดเมนี้อ้าวไม่ได้อ้าวเหมือนจะมีโอกาสแล้วผม
งั้นเราก็เข้าบ้านครูอู่ต่อครับเดินเม็ดนี้เม็ดแรกแล้วก็นี่เม็ดที่สอง
โอ้โหตายละผมทำไงดีเนี่ย
หนึ่งสอง อะไรก็ได้ไม่ใช่กระโดดสอง เอ๊
เหมือนจะยังไม่ได้
เหมือนจะติด
<laughs> เหมือนจะติด
<laughs> เหมือนจะติดนิดนึงเนาะยังไม่ได้
เอาฮะ อืมใช่ครับอีกนิดเดียวเอง โอ้งั้นผมปิดก่อน
อืม อ่า
ทะแยงเป็นรูปทะแยงเนาะแล้วก็กระโดด
อ่าแล้วก็กระโดด แรงกระโดด
ใช่ผมสามารถมองมุมไหนก็ได้ใช่ไหมครับคุณแอล
ได้หรือจะกระโดดก่อนทะแยงก็ได้ครับแล้วแต่คนคิดนะครับแบบนี้3ชืบ
อ่า อ่าใช่ อ่า
ครูแอลก็ป้องกันรอยแผลก่อน1 2และ3นะครับ
อ่าเพราะยังกินผมไม่ได้อ่าขอเธอกระโดดสองอุ้ยมันมาแล้วทะแยงผมก็เอา
ใช่ ใช่
อ่า
คือเกมนี้แข่งพื้นที่กันนะครับใครได้พื้นที่มากกว่าก็ชนะแต่เวลาถ้านับแบบจีนเนี่ยดำต้องมีคะแนน44แต้มขึ้นไปเนี่ยเป็นฝ่ายชนะนะครับ
อืมครับ
ชึบ
เอ้า โถ
ยากจังยากจัง
ยากเลย
เดี๋ยวครูแอลขอประเมินสถานการณ์หน่อยนะครับ9 2 18 20 22 24 26 28 30 32 34 36 38 40ไม่ชนะครูแอลยังไม่ชนะนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถเอาตรงนี้มาเชื่อมกันได้นะครับ
อืม
งั้นครูแอลต้องพยายามที่จะเอาก้อนนี้มาเชื่อมกัน เดี๋ยวนี้แล้วกัน1 2 กระโดด
อ่า
ต้องภาวนาอย่าให้ครูอู๋กินเราได้ <laughs> นะครับ
เหมือนจะได้ครับ อุ๊ย
อุ๊ย
มันพอดีเลยอ้าวแต่หลายคนอาจจะงงเอ้ยกินยังไง
พอดีเป๊ะ อ่า
หนึ่งเลยครับ เวลาหมากล้อมอันนี้ใช่ไหมครับ เขาเดินกันทีละเม็ด ผมสามารถเดินกินก่อนใช่ไหมครับแล้วพอเราผมหยิบเม็ดออกปุ๊บ
อืม
นี่ครับ
อืม
ผมสามารถเชื่อมได้พอดีเลยมันก็เป็นรูป
ใช่
shape นี้พอดีเลย
ใช่พอถึงสถานการณ์ถึงขั้นนี้แล้วเนี่ย ดำเองมีรอยแผลรอยตัดอาจจะต้องมาดูแลตรงนี้ก่อนนะครับมี2จุดที่เป็นคะแนนคือจุดบริเวณนี้เชื่อมนะครับกับเชื่อมตรงนี้ด้วย นะครับอุ๊ย
โอ้เชื่อมพอดีเลย
พอดีเลย <laughs> แต่นี่หลายๆคนเวลาเล่นหมากล้อมจริงอาจจะชอบเดินแบบนี้ซึ่งดีนะครับแต่ถ้าเล่นในเกมนี้ครูแอลจะแนะนำให้เดินให้ลมหายใจเราปิดสนิทนะครับจะดีกว่า
อ่าใช่ครับ
ตาครูครับตอนนี้เราจะแย่งชิงตรงนี้กันจุดสุดท้าย
โอ้โห มาผิดเวลาไปนิดนึงครับ
มาผิดเวลา
เนี่ยถ้าอย่างนี้เดี๋ยวผมลองดูก่อนผมมีที่วางได้ไหม เหมือนจะวางไม่ได้ถ้าอย่างนี้ทำยังไงดีครับครูแอล
ก็ต้องผ่านให้สีดำเล่นนะครับ
อ่างั้น ผมก็บอกผ่านครับ
ปึ๊บสีดำเดินได้พอดีเลยก็คือเดินที่นี่อีกตาหนึ่งเป็นตาช้างเดินที่นี่นะครับ
อ่า ก็อันนี้ก็เหมือนจะหมดแล้วใช่ไหมครับคุณแอลเนาะ
เหมือนจะหมดแล้ว
อ่าก็ปิดพื้นที่กันหมดแล้วปิด damage กันหมดแล้ว
ใช่ ก็นับคะแนนนะครับ
ใช่ครับผม
แบบนี้จะนับแค่สีดำว่าถึง44ไหมนะครับเอาเฉลยออกก่อนตัวหนึ่ง นะครับอันนี้กระดาน9ใช่ไหมครับเราจะหยิบแต่สีดำออกนะครับ9คูณ2เป็น18บวกอีก2เป็น20นะครับเอาสีขาวมาวางไว้ก่อน2เม็ดเป็นตัวแทนว่า20เม็ด20แต้ม นะครับ แล้วก็อย่างที่ครูแอลบอกดำต้องมี44ใช่ไหม
อ่าครับ
แปลว่าเม็ดขาดอีกเท่าไหร่ครับครู
ขาดอีก24ครับผม
เดี๋ยวครูแอลนับนะครับ2 4 6 8 10 นะครับ10 แรกมาแล้ว2
อุ้ย10 แรกมาแล้ว
4 6 8 9ไม่ถึง24นะครับเกมนี้สีขาวก็เป็นฝ่ายชนะไป
อ้าวไม่พอ อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครูชนะไปขอบคุณครับ
อ่า